พ่อแม่จำนวนไม่น้อยคงแอบกังวลว่าลูกๆของตนเองจะไม่สูง หรือโตไปจะมีบุคลิกภาพที่ไม่สง่า อะไรคือตัวกำหนดและส่งเสริมให้เด็กโตไปมีทรวดทรงองค์เอวที่ดี วันนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจริญกระบวนรัตน์ผู้เชี่ยวชาญวิทยาศาสตร์การกีฬาจะไขข้อสงสัยเหล่านี้ให้ฟังกันค่ะ
ปัญหาโลกแตกของคุณพ่อคุณแม่ อยากให้ลูกมีทรวดทรงองค์เอวงดงามจริงไหมฮะอาจารย์ครับนะฮะ ต้องทำไงบ้างครับ
จริงๆแล้วในการมีรูปทรงงามแต่ถ้าพ่อแม่ไม่เข้าใจเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยพ่อแม่ก็พยายามบำรุงอาหาร หาอาหารวิตามินต่างๆมาเสริมซึ่งจริงๆตรงนั้นเนี่ย มันแค่เป็นตัวใช้เป็นพลังงานในร่างกายแล้วการเสริมสร้างจะน้อยการเสริมสร้างจริงๆต้องทำให้เด็กเคลื่อนไหว
ครับ
และการเคลื่อนไหวที่จะทำให้เด็กมีรูปร่างทรวดทรงดีเนี่ยต้องเคลื่อนไหวหลากหลายคือมีกิจกรรมให้เขาเคลื่อนไหวในหลากหลายรูปแบบไม่ซ้ำซาก
และหญิงชายไม่แตกต่าง
ไม่แตกต่างครับโดยเฉพาะในวัยเด็กเนี่ยไม่แตกต่างเลยผู้หญิงในวัยที่ ไม่เกินสิบขวบเนี่ยผู้หญิงจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าผู้ชายด้วยซ้ำไป
อ้าวเหรอ
เพราะว่านั่นคือนี่คือปฏิกิริยาของธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นพัฒนาการของผู้หญิงเนี่ยจะเร็วกว่านี่ตอนนี้พ่อแม่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าบางครั้งเนี่ยพ่อแม่มักจะไปตำหนิลูกผู้ชายเอ้ยทำไมทำเหมือนสู้น้องไม่ได้เรื่องต่างๆการเรียนรู้ต่างนั่นเป็นเรื่องของสมองในการรับแต่สุดท้ายมันก็จะไปทันกันในอีกช่วงอายุหนึ่งมันก็มีสูงเร็วสูงสูงปกติสูงช้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ
อ่า ครับ ผมมีหลานสามคนคนกลางเนี่ยนะฮะไม่ยอมพุ่งปรี๊ดเลยเจ้าตัวเล็กตอนนี้กำลังจะพุ่งไล่มาละอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวเขาจะไปทันกันบางคนเนี่ยจะเริ่มสูงตั้งแต่เก้าขวบสิบขวบเลยแต่ถ้าสูงปกติก็อยู่ในสิบ สิบสองขวบก็จะเป็นความสูงธรรมชาติปกติแต่พวกสูงช้าคือเก้าขวบสิบขวบไม่สูงเลยดูคนอื่นก็ไปแล้วแต่พอไปถึงสิบสอง สิบสาม สิบสี่เอาขึ้นละขึ้นละขึ้นละมันนั่นเขาเรียกสูงช้ามันก็จะมีพัฒนาการของเด็กแต่ละวัยส่วนหนึ่งตัวแปรก็คืออยู่ที่การเลี้ยงดูกิจกรรมทางกายการเคลื่อนไหวการออกกำลังกายของเด็กเพราะฉะนั้นการให้อาหารหรือการให้วิตามินเสริมเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่กิจกรรมทางกายหรือการออกกำลังกายเนี่ยสำคัญโดยเฉพาะยิ่งการจะปรับบุคลิกภาพเนี่ยการที่เด็กได้เคลื่อนไหวและทำกิจกรรมที่หลากหลายเนี่ยตรงนี้มันจะทำให้เกิดการประสานงาน
ครับ
การเคลื่อนไหวการทรงตัวบุคลิกภาพแล้วยิ่งถ้าเป็นการกิจกรรมทางกายที่ที่เรามีแรงกระแทกอย่างเช่นเราเดินเราวิ่งเนี่ยแรงกระแทกของการเดินจะน้อยกว่าแรงกระแทกของการ
ครับ
การกระโดดก็จะมีแรงกระแทกมากกว่าเนี่ยพอเด็กได้รับแรงกระแทกหรือเกิดการเคลื่อนไหวรักษาที่มันมีอิริยาบถต่างกันหลากหลายเนี่ยมันก็จะกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการพัฒนาเปลี่ยนแปลงและขณะเดียวกันมันก็ทำให้สมองเกิดการเรียนรู้รับรู้ที่จะเชื่อมโยงถ่ายโอนข้อมูล
ครับ
อันนี้สำคัญมากเลยที่จะทำให้ส่งผลต่อไม่ใช่แค่การเรียนรู้แต่มันจะส่งผลต่อวุฒิภาวะคือเด็กสามารถรู้ว่า อะไรหนักเบาอะไรยากง่ายถ้าเด็กได้ลงมือกระทำแล้วมีผู้รู้คอยให้คำแนะนำพ่อแม่คอยเสริมองค์ความรู้ว่าเด็กจะเริ่มคิดพิจารณาแล้วก็ในขั้นหนึ่งของสมองคือประมวลผลข้อมูลที่ตัวเองได้รับรู้ไปสู่การตัดสินใจการคิดวิเคราะห์แยกแยะเด็กจะรู้จักว่าอะไรควรไม่ควรอะไรยากอะไรง่ายหนักเบาแค่ไหนเด็กจะแยกได้ตัวเอง
อืม ครับ นอกจากหญิงชายไม่ต่างกันแล้วเนี่ยประเภทของกีฬามีส่วนในเรื่องของทรวดทรงองค์เอวงดงามไหมครับ
ก็ก็มีบ้างนะครับก็คือกีฬาที่มีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนจังหวะความเร็วเปลี่ยนรูปแบบอิริยาบถต่างๆหลากหลายอันนี้เด็กจะได้ประโยชน์อย่างพวกยิมนาสติกหรือกีฬาที่มันมีการเปลี่ยนจังหวะการเคลื่อนไหว rhythm timing ตลอดมีช้ามีเร็วมันจะถูกพัฒนาโดยไม่รู้ตัวเลยว่าไหวพริบปฏิภาณการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าจะเกิดกิจกรรมทางกายประเภทนี้จะช่วยให้เด็กเรียนรู้การตัดสินใจการวิเคราะห์ข้อมูลโดยอัตโนมัติและยิ่งถ้ามีครูพ่อแม่เข้าใจให้ความรู้เสริมเด็กจะไปสู่กระบวนการพัฒนาวุฒิภาวะเพราะฉะนั้นวุฒิภาวะมันไม่ได้เกิดจากการศึกษานั่งเรียนในห้องเรียน
อืม
แต่มันเกิดจากการเด็กเรียนรู้โดยการกระทำแล้วมีผู้ที่มีประสบการณ์ให้ข้อมูลเสริมเขามันก็จะนำไปสู่การคิดการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลและนั่นคือวุฒิภาวะ
ครับ
ทีนี้คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนก็น่าจะคลายข้อกังวลไปได้เลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะในความเป็นจริงเรื่องของพัฒนาการของเด็กแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป เด็กบางคนสูงวัยสูงตามเกณฑ์ปกติ เด็กบางคนอาจจะสูงช้ากว่าเด็กในวัยเดียวกัน และจะมาเร่งสูงในช่วงวัย สิบสองถึงสิบสี่ ปี ทั้งนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ควรสนับสนุนให้ลูกๆได้ออกกำลังกาย ได้มีกิจกรรมทางกาย เพราะนอกจากจะช่วยส่งเสริมความแข็งแรงแล้ว ยังช่วยให้สมองของเด็กๆได้เกิดการเรียนรู้ และพัฒนานำไปสู่การตัดสินใจอย่างมีเหตุผล เรียกได้ว่าทั้งบุคลิกภาพดี แล้วยัง smart อีกด้วยค่ะ